เกมทีวีนะครับ แล้วก็มาอยู่กับคุณ
PT1998XK TV ครับ
โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นเบสบอลกันนะครับ
เออครับ
แล้วก็ Survival Game 2 นะฮะ โอเคไปเบสบอลเลยครับคุณเพชร
อ่ะแป๊บนึงครับ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปทำคลิปต่อไปและกดไลค์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเหมือนกัน
กดไลค์กดแชร์
แล้วก็กดแชร์ให้คนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวส่งมาหาผมแหละ
แล้วคือคุณไปไหนแล้วครับคุณจะไปเข้า VIP เหรอ มันมี VIP อยู่นี่
ฮะ
คลิกขวาที่นี่เพื่อดูรายละเอียดหมวด VIP
ไหน
มี VIP แล้วพิมพ์วาร์ปเอ้ยวาร์ป VIP เฮ้ย เอ้าทำไมเข้าไม่ได้ แล้วคุณเพชรไปไหนครับ คุณได้มาเบสบอลไหมเนี่ย
มาละ
อ๋อเจอแล้วครับ
ไหน อะไร VP อะไร
ครับ
อ๋อ อันนี้
อยากให้ cast เกมอะไรบอกได้ครับ ARK cast ไปแล้วนะฮะ คือคุณ
แอดโคตรน้อยเลยคนดูบอก
ไม่ได้ครับเร็วๆครับ มาเล่นกันครับ ไม่งั้นคลิปมันจะนานเกินครับ
เออครับ โอ้ยแหลกครับ
ก็คุณ แหลกมากครับ เดี๋ยวนี้เซิร์ฟสิ่ง
อันที่หนึ่งครับเหมือนเดิมครับ เอาไม่เต็มครับ อันที่สองก็ได้ครับ ได้ไหมเอออันที่สองเร็ว
เอาอันที่สองนะฮะ โอเค แม่งบังกันเยอะเลย
อ่ะ
โอเค มาแล้ว
ผมอ่ะอัดนานไม่เป็นไร ลง
ARK ผมเดี๋ยวเคลียร์กันที่หลังครับ
เร็วๆอย่าพูด
เพราะว่า
รีบเล่น
ไอแรปเตอร์เนี่ยมันตามมาทุกเริ่มเกมใหม่มันก็ตามมาครับ เดี๋ยว ขอคิดเวลาแป๊บนะฮะ แล้วก็งด
อันที่7คนครับ
intro ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอแก้ไข
โอ้ย8 คนแล้วครับ เร็ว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 
แล้วขอแก้ไข intro แล้วก็ไม่ได้เลือกสี
นี่แล้วอ๋อไม่ทันแล้วเห็นไหม
เอ้ยแล้วเราได้อยู่สีอะไรน่ะ
ไม่ทันแล้ว
อ้าว อ้าว แล้วเราได้อยู่สีอะไร
โอ้ไม่ได้ทันไม่ได้เล่นแล้ว
อ้าวแล้วก็ฆ่าตัวตาย ปาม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 โอเคตาย เอ้ามาอยู่ที่เดิมอีกอะไรวะ
มันไม่ใช่ไซโวเกม
คือเข้ามาเบบอล
ล็อบบี้กลับอย่างเดียวครับ ล็อบบี้กลับอย่างเดียว
โอเคต่อไปอะไรดีครับ
หาอะไร
เนี่ยมันจะเขียนว่าชีตบาร์อะไรสักอย่างอะ
ไหนไหนไหน
ขวานอะรูปขวาน
ไหนไหนไหน
รูปขวาน
อ๋อ ไอ้นั่นรู้ละ หมายถึงไอ้นั่นเหรอ
ผมจะเริ่มเล่นแล้วนะโอเคจอยเลยครับ โอเคผมจะบอกที่เล็กๆน้อยๆนะคะก็คือ
มีชุดอะไรมั่ง
ดาบเหล็กกับดาบทองไหนเก่งกว่าครับเอ้ยไม่ใช่ ดาบหินผมว่าโหดกว่าดาบทองดาบเหล็กก็โหดกว่าดาบทองนะครับ
เหรอครับ
damage ของดาบไม้นี่เท่ากับดาบทองไหม
ไม่ครับ
ไม่แล้ว
แต่ไม้กากกว่าครับ
ไม่แล้ว อะไรครับ
ผมเล่นอยู่ครับ
อ้าวทำไมตกมาโอ้ยซัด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 มันเอาของเอาของ
ผมขึ้นไปตรงสีเขียวตรงกลางดีกว่า
แล้วเล่นยังไงอะแล้วว่าเราอ่อนสุดเลยนะเนี่ย PVP
เหรอครับ
มีแค่นั้น อุ้ยอุ้ย
โอ
อุ้ยทำไมชุดเกราะเพชร
้ย โอ้
โอ้ยเราต้องเอาชีวิตรอดต้องกลับไปเอ้า
ย คุณมาใกล้ๆผมเร็ว
อะไรวันนี้ อ้าวอะไร
คุณมาใกล้ๆผมเร็ว
เอาฟ้าผ่า ไหนคุณอยู่ไหนคุณไปไหนแล้วครับ
นี่ครับ
คุณนี่หนีไปเลยเหรอครับ
มาหาผมก่อน
ไหนอ๋อนี่ไง
ตามมาตามมา
ทำอะไรอ่ะ
ตามมามาอยู่กันหลังนี้
โอเคแล้วไงต่อครับ
ผมมีของให้
แล้วก็ฆ่าคุณใช่ไหมครับ คุณเป็นอะอะไร
โอเคเสร็จแล้ว
โอเคพร้อมที่จะลงแล้วครับภายใน 3 2 1 ลุมมันครับ
ต่อไปก็ให้คนอื่นครับ เอาไปเลยครับ
ลุมมัน อุ้ยไอ้นี่ชุดเกราะทองเอา เป็นยากมากครับ
เอาแหลกเวลาแหลกนี่แหละ
เปลี่ยนมินิเกมดีกว่าครับ โอเค survival game ไปเลย
คุณเล่นไม่เก่ง เหรอ โอเคครับ เดี๋ยวตาต่อไปทำไอโอเกม
survival ไปเลยโอเคผมจอยมา
นี่ก็ทีมทีแรมนะครับโอเคจอยได้นะครับ
โอเคนะครับความแหลกของมันก็เท่าเทียมเดิมนะครับ AIK เดี๋ยว EP 2มาวันไหนนี่แหละ เดี๋ยวขอคิดดู
ลา ลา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 
ตอนนี้ EP 1อยู่
คุณอยากมาฮะคุณอยากแบบ คุณอยากเก่งไหม
เก่งเรื่องอะไรครับ
แบบ คุณอยากนั่นไหมอยากเรียนสักเป็นคุณเรียนสักเป็นไหมง่ายๆเรียนสัตว์ได้ไหมเป็นไหม
ตับคืออะไรครับ เลี้ยงสัตว์ไหมไดโนเสาร์เหรอโคตรง่ายเลยครับก็แค่ให้มันสลบแล้วก็ป้อนอาหารให้มันครับ
เออ แล้วไอตัวที่กินไข่อ่ะจะรู้มันจะเอาไข่อะไรมา
เดี๋ยวผมขอตัดตอนที่ไปเริ่มเกมเลยละกัน
เหมือนกันด้วย เอาสวัสดีครับตอนนี้ก็เหลือ5 4 3 2 1
โอเคโซนครับวันนี้ก็โอเคเริ่มนะครับ
แล้วผมก็แหลกใน 3 2 1แหลกแล้ว
ความแหลกมันก็ ความแหลกของทีมทีรันเราสู้ไม่ได้จริง
แม่จะแหลกครับแต่ผมก็ยังเทพครับ เชื่อไหมครับวันนี้ครับคุณเติ้ล
ขนาดผมนี่ ขนาดผม ขอไม่บอกสเปคนะฮะแต่ก็เยอะอยู่
สเปคผมกากมาก
นะฮะ คุณเพชรยูใช่ไหมผมจะบอกเลยครับสเปคของคุณเพชรนี่
โอ้ยไอ้ตันดี
สองจิกครับ2 จิก ซึ่งผมเยอะกว่านั้นแน่นอน64 บิตครับบอกเลยถึงเล่น AIP ได้ครับ
สวัสดีคุณเติ้ล
สวัสดีครับ
ผมแหลกมากเลยครับ ตอนนี้เน็ตเหลือที่
ตอนนี้ผมไม่แหลกแล้วครับอ้าวแหลกอยู่ดีครับ
เน็ตเหลือ5 ขีดเหมือนเดิมครับ โอ้แหลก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 อ๋อ
แหลกแหลกโอ้ยจะตกจะตกจะตกโอ้ยเฮ้ยตอนนี้เราครับเราอยู่สถานการณ์โอ้กะโอ้ยเราอยู่ชั้น 3แล้วมั้งเนี่ย
ผมอยู่ชั้น 2 ครับ
คุณเพชรครับมาที่ชั้น 3 เลยครับผมรออยู่
มาทำไมครับ เดี๋ยวผมตายครับ
คุณกลัวแพ้เหรอครับ
โอ้ยแหลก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 โอ้ย
เดินช้าๆดิมันจะแบบไม่มันจะไม่ค่อยแหลกเดินช้าๆดิ
เอ๊ะทำไม ก็ผมเดินจะช้าแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันโปรครับเนี่ยมันโปรครับนี่นี่โอ้โหโปรโอ้โหเราเจออ๋อล่วงไปแล้วครับ
โปรเลยครับ
แมงโปล่วงแล้วขึ้นมาได้
อ้าวมันก็ใช้ double jump
ไม่คือ เหมือนปีนบนไดอะ รู้สึกว่ามันจะเป็นโปรนะหรือว่าบั๊กนี่แหละก็ไม่แน่ใจก็ไม่กล้าการันตี
โปรก็บ้าหรอ โปรก็โดนแบนดิ
ไม่เดี๋ยวนี้มันไม่มีระบบกันโปนี่ไม่เห็นใครนั่นเลยโดนระบบกันโป หรือว่าไม่ประกาศแล้ว มันเป็นยังไงกันแน่
โอ้ยตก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 ชั้น3ชั้น4แล้วครับ
โอ้ผมยิ่งอยู่ชั้น 3ก็สบายครับผมนี่เป็นเอกสินแล้วครับ
โอ้เหรอครับ
ใช่ครับโอ้ยเฮ้ยชั้น
โอ้ย
4ยังไม่ตกยังไม่ตกยังไม่ตกชั้น 4ยังไม่ตกครับ
บายบายครับคุณตายแล้วครับคุณตายยังครับ
ผมนี่สุดยอด เดี๋ยวให้ลิงก์ channel ของคุณเพชรนะฮะ
เดี๋ยวผมก็จะให้ลิงก์ channel ของคุณเติ้ลนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ goodbye
โอ้ย